บทที่สาม หนทางฟื้นฟูร้าน กู้ถงถงเดินกลับเข้าไปในร้านสมุนไพรเพราะกับหยิบสมุดบัญชีสมุนไพรออกมาตรวจสอบแต่หูก็ยังฟังเจ้าสองคนที่วัยห่างกันไม่มากแต่ฝีปากคมยิ่งกว่ากันไกล เจ้าตัวขูดรีดอาทิตย์ที่แล้วก็เอาเงินไปตั้งห้าหยวนแล้วอาทิตย์นี้ก็มาเอาอีกเจ้ากินเงินไปอาหารหรือไงคะทำไมไม่รู้จักประหยัดเสียบ้างรู้ไหมว่ากว่าจะรักษาคนป่วยแล้วได้เงินมาสักเหมามันยากเย็นแค่ไหนน่ะ อาหมิงเท้าเอวแล้วก็ยื่นหน้าไปต่อว่าเจ้าเด็กไม่รู้จักโต อายุตั้งแปดขวบแล้วยังไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไรแถมยังเป็นภาระอีก ตอนอยู่บ้านตระกูลกูเขายังต้องเกรงใจพ่อที่ลำเอียงของพี่ถงถงแล้วก็ยังมีแม่เลี้ยงใจร้ายอีกคนหนึ่งแต่ตอนนี้ที่นี่ที่ไหนกันที่นี่คือร้านยาสมุนไพรตระกูลไหวไงล่ะ อาฮ่าอาหมิงไม่ต้องกลัวผู้ใด เจ้าเด็กเก็บมาเลี้ยงนี่กล้าว่าฉันนี้เลยเหรอฉันคือคุณชายกู้เหตุใดต้องประหยัด ถ้าไม่ประหยัดก็เชิญไปหาเงินเองไปเกะกะหน้าร้าน อาหมิงผายมือเชิญให้เจ้าเด็กตัวป่วนผู้นี้ออกจากร้านไปโดยเร็ว โดยจะเกะกะผู้ป่วยที่จะมาซื้อยาแม้เป็นคนในตลาดที่มีเงินไม่มากนักแต่ก็เงินทั้งนั้นจะพลาดแม้แต่เหมาเดียวไม่ได้เด็ดขาด นี่ถงถงเอาเงินมาหนึ่งหยวนก็ได้ถ้าฉันไม่มีถึงหนึ่งหยวนฉันก็เข้าโรงเรียนไม่ได้นะ อย่างเลยตะโกนเข้ามาในร้านที่ถงถงนั่งอยู่บนโต๊ะแต่คนที่ตอบกลับไม่ใช่ถงถงแต่เป็นเจ้าเด็กอ้วนกลมที่กวนประสาทเขา <laughs> แกจะพกเงินทำไมตั้งหนึ่งหยวนพกวาระหนึ่งเหมาก็พอบะหมี่กับข้าวก็จานละหนึ่งเหมาเท่านั้นหากคนอย่างแกจะพกเงินวาระหนึ่งหยวนหนึ่งเดือนก็สามสิบหยวนเท่ากับเงินเดือนพนักงานราชการด้วยซ้ำกรรมกรแบกข้าวสารตลาดยังมีค่าจ้างวันละเจ็ดเหมาหนึ่งเดือนก็ประมาณยี่สิบหยวนเจ้าแค่เด็กนักเรียนจะใช้อะไรมากมายล่ะคะ อาหมิงยิ่งพูดก็ยิ่งใช้เสียงและยิ่งใช้เสียงก็ยิ่งรู้สึกว่าตะโกนให้ดังจะเหนือกว่าแต่กว่าเขาจะพูดจบเขาก็คอแห้งเสียแล้ว รอก่อนหมิงไปกินน้ำก่อนเดี๋ยวจะมาด่าใหม่ อาหมิงวิ่งเข้าไปกินน้ำแล้วก็รีบวิ่งออกมากลัวว่าอย่างไรจะกลับไปก่อนที่ตนเองยังพูดไม่จบถงถงมองภาพเจ้าเด็กอ้วนสั่งสอนน้องชายตัวเองแล้วก็นึกชื่นชมเอาว่าจะให้ค่าจ้างเพิ่มก็แล้วกันปกติร่างเก่าให้ค่าจ้างเจ้าหมีอ้วนนี้เดือนละสิบหยวนเท่านั้นเพราะว่าเป็นเด็กและรายได้ของร้านยาสมุนไพร มีแต่จะซบเซาลง แต่จากฝีปากน่าจะเพิ่มมาอีกสักสิบหยวนถึงจะดี แบบนี้แหละ เครื่องด่าแทนเธอที่เธอชอบ นี่ถงถง ฉันพูดจริงนะ ฉันต้องการเงิน เสียงถกเถียงที่ร้อนแรงด้านนอก เริ่มเบาลง เพราะกับร่างของน้องชายที่มายืนที่หน้าโต๊ะทำงานของเธอ ทำให้เธอมองไปที่ร่างของน้องชาย ก็จะถามถึงเหตุผล นายอธิบายมาสิว่าต้องการเอาเงินไปซื้ออะไร ก็ฉันต้องกินข้าวที่โรงเรียน แล้วก็ยังต้องกินขนมปังฝรั่งเศส ร้านเปิดใหม่ที่หน้าโรงเรียน ขนมปังกับน้ำ รวมกันก็หนึ่งหยวนพอดี ถ้าเธอให้ฉัน ฉันจะไม่มาขอร้องเธออีก ถงถงยกยิ้มขึ้นที่มุมปาก ที่แท้ก็ขนมปังฝรั่งเศส จากร้านเปิดใหม่นี่สิเนอะ เหล่าพวกคุณหนูคุณชายต้องไปรอริมรสชิมรสกัน บ้า บ้ามาก บ้าที่สุด ขนมปังทาด้วยทองหรือไง ตั้งหนึ่งหยวน รู้ไหมว่าหนึ่งหยวนน่ะ ซื้อข้าวสารได้เกือบสิบกิโล หุงข้าวกินได้เป็นเดือน นี่คุณชาย อย่างพวกเจ้าไม่เห็นค่าของพวกเงินเลยหรือไง ถงถงไม่ต้องเหนื่อยอธิบายเลย เพราะว่าเจ้าอ้วนหมิงของเธอนั้นได้จัดการพูดแทนใจไปหมดแล้ว แต่เธอเข้าใจว่าการเรียนโรงเรียนที่มีหน้ามีตายอมต้องมีภาษีสังคม มีหน้าเราน้องชายปากเสียถึงได้เอาแต่รีดไถพี่สาวจนสิ้นเนื้อประดาตัว อยากกินก็ได้ แต่เธอก็ต้องทำงาน แต่ฉันก็ต้องไปเรียนนะ กลับจากเรียนก็ต้องมาทำงาน โรงเรียนเลิกบ่ายสามโมงเย็นใช่ไหม เดี๋ยวเจ้าหมิงจะไปรับนายเอง ฮะ ให้เจ้าอ้วนไปยืนรอรับเขาที่หน้าโรงเรียน มีหวังเขาได้อับอายแน่ อาหมิง รอวันนี้มานานแล้ว เซียวหมิงส่งสายตาเจ้าเล่ห์หลีแค่แล้วก็จ้องไปทางอย่างเลย คราวนี้แหละ เขาจะได้สั่งสอนให้อย่างเลย ได้ถนัดปาก แต่ตอนเย็นรถต้องไปส่งแม่เลยไปงานเลี้ยงนะ รถรางก็มีไม่ใช่หรือไง ซื้อตั๋วรถรางขึ้นมา ส่วนค่าตั๋ว เดี๋ยวเสี่ยวหมิงจะเป็นคนถือเอาไว้ ส่วนนี่หนึ่งหยวน แต่เป็นหนึ่งหยวนที่เธอจะได้ทั้งอาทิตย์นี้เท่านั้น หากจะซื้อขนมกินวันเดียว ฉันก็ไม่ว่าอะไรเธอหรอกนะ หากเธอสามารถอดข้าวกลางวันได้อีกสี่วันไหวนะ ธนบัตรใบละหนึ่งหยวน สีเขียวอ่อน รูปผู้นำประเทศในตอนนี้ ถูกยื่นให้กับหยางเลยทันที เขารับมา แต่กลับรู้สึกหนักอึ้งในอก เพราะนอกจากจะรับเงิน แล้วยังต้องแบกเงื่อนไขที่ตัวเอง ต้องรับให้ได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่รีดไถพี่สาวไปวันๆ เหมือนเมื่อก่อน ส่วนเจ้าเด็กด้านข้าง ก็ยืนเอามือปิดปากหัวเราะเยาะเขา จนสุดท้ายแม้ว่าศักดิ์ศรีจะค้ำคอแต่อย่างเลยคิดว่าเงินก็สำคัญเช่นกัน เขาจะกัดฟันยอมรับเงื่อนไขนี้สักครั้ง อ๋อฉันลืมบอกลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นฉันหวังว่าเธอจะไม่ตุกติกเพราะว่าเจ้านั่นคือเครื่องด่าที่นายจะต้องอับอายคนทั้งโรงเรียน กู้ถงถงชี้ไปที่เจ้าคุณหมิงที่ยืนยักคิ้วกวนโมโหใส่น้องชายของเธอแล้วบอกให้รู้ว่าหากเขาไม่ทำตามเงื่อนไข จะพบกับอะไรบ้าง อย่างเลยมองเจ้าเด็กอ้วนด้วยท่าทางอึดอัดเต็มทนพร้อมกับกดข่มอารมณ์เอาไว้ในใจหวังว่าสักวันจะได้เอาคืนเจ้าเด็กที่มาแย่งความรักจากแม่ของเขาไปไม่พอพี่สาวยังเอ็นเอียงไปอีกคน เขาขึ้นรถของคนขับรถบ้านสกุลกู้ไปยังโรงเรียนจากนั้นก็คิดว่าจะมีวิธีทำยังไงที่เขาไม่ต้องมาทำงานที่ร้านยาของถงถงแต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตกสักทีจนกระทั่งถึงโรงเรียนแล้วก็ยังมีสีหน้าไม่ค่อยดีนัก เมื่อร้านกลับมาสงบอีกครั้งกูถงถงตรวจสอบบัญชียาและรายได้ทั้งหมดแล้วก็พบว่ามันยังขาดทุนอยู่มากทีเดียวและยาพวกนี้ก็เป็นมรดกตกทอด หากยาร่อยหรอแล้วยังไม่สามารถทำให้ร้านกลับมารุ่งเรืองได้ก็คงต้องปิดร้านเป็นแน่แต่ทว่าเธอต้องทำให้ร้านยาของเธอนั้นมีชื่อเสียงเสียก่อน หลังจากหยางเลยจากไป ในครัวก็มีเสียงเคาะตะหลิวเคาะกระทะกลิ่นหอมของข้าวสุกใหม่และกับข้าวที่เจ้าเด็กฉลาดวัยห้าขวบจัดการเป็นพ่อบ้านให้เธออย่างดีกำลังทำหน้าที่อย่างเก่งกาจทีเดียว เธอเดินตามกลิ่นอาหารเข้าไปในครัว ก็เห็นเจ้าหนูน้อยเอาเก้าอี้ยืนต่อตัวเองให้ผัดข้าวในกระทะได้อย่างคล่องแคล่วมีผัดไข่กับมะเขือเทศมะเขือยาวสีม่วงคลุกแป้งทอดกรอบแล้วก็ราดด้วยน้ำซอสสีน้ำตาลไหม้ท่าทางน่ากินไม่น้อย เจ้าเด็กนี่เป็นใครมาจากไหนกัน คุณหมิงทำให้เธอแปลกใจมากๆเลยทีเดียว เมื่อข้าวผัดในกระทะสุกเสี่ยวหมิงก็ยกกระทะวางแล้วตักใส่ชามใหญ่ๆก่อนจะเอาถ้วยมาแบ่งแล้วก็จัดโต๊ะเขาเห็นด้วยว่าพี่ถงถงมองเขาอยู่แล้วจึงได้หันมาฉีกยิ้มให้ กินข้าวเร็วเข้าพี่ถงถง วันนี้หมิงอ่ะหาลูกค้าพี่ถงได้แล้วนะเดี๋ยวสายสักก็น่าจะเข้ามา หืม หาลูกค้าเจ้าเด็กตัวเล็กแค่นี้นะหรือหาลูกค้าให้เธอฉันจะเก่งเกินไปแล้ว ลูกค้าที่ไหน ต้องราสหกรณ์มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งแขนขาอ่อนแรงครึ่งซี่หมอที่โรงพยาบาลบอกว่าไม่มีทางรักษารอตายอย่างช้าๆตอนนี้ชายคนนั้นก็สิ้นหวังมากๆเลยล่ะถึงกับไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยนะ เจ้าเด็กนี่รู้จักหาลูกค้าให้เธอ เก่งกาจไม่เบาเลยจริงๆ แต่ว่าอาการแบบนี้ไม่ใช่แค่โรคหลอดเลือดในสมองหรอกหรือ แต่หากเธอตรวจดูดีๆ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้ารักษาโรคให้ชายคนนี้ได้ ก็นับว่าดีไม่น้อย พี่ถงถงไม่ต้องเครียดว่าเขาจะไม่มีเงินจ่าย เขาเป็นผู้มีอิทธิพลนิดหน่อยในย่านนี้เลยล่ะ เขาขายคูปองเถื่อนด้วยนะหมิงไปซื้อมาด้วยสองใบ เพราะว่าบ้านเราน่ะไม่มีทะเบียนบ้าน จึงไม่ได้รับแจกคูปอง โอ้ย ไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องกับเรื่องรักษาแล้วสินะ หากเธออยากได้ทะเบียนบ้าน เพื่อจะได้รับแจกคูปองด้วย บางทีคนผู้นี้อาจจะช่วยเธอได้ และจะได้ตัดขาดออกจากบ้านตระกูลกู้เสียที เสี่ยวหมิงฉลาดมาก เอาไว้พี่ถงถงจะขึ้นเงินเดือนให้เดือนหน้า พี่ถงอย่าพูดให้หมิงดีใจ พี่ถงไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างหมิงมาหลายเดือนแล้วนะ นี่เจ้าของร่างไม่ได้จ่ายเงินให้เสี่ยวหมิงเลยหรือ แต่ว่าบัญชีร้านยาติดลบขนาดนั้น จะเอาเงินที่ไหนจ่ายให้เจ้าเด็กฉลาดคนนี้ ยังดีที่เจ้าอ้วนไม่ทิ้งเธอไป ไม่เช่นนั้น เธอคงไม่เหลือใครอีกแล้วสินะ เอาอันนี้แล้วก็แล้วกัน สามสิบหยวน เดี๋ยวมีรายได้มากกว่านี้ จะคืนให้จนครบ พร้อมกับค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นด้วย ตะเกียบในมือของคุณหมิงตกลงบนโต๊ะ เมื่อเห็นค่าจ้างสามสิบหยวนของตนเอง เขาขยี้ตาทันที เพราะว่าเมื่อครู่ พี่ถงถงยังอิดออดไม่ให้เงินอะไรอยู่เลยนี่นา เขาจึงคิดว่าพี่สาวไม่มีเงินนะสิ แต่นี่เงินมาจากไหนกัน พี่ถงถงให้หมิงจริงหรอ ไม่ได้หลอกใช่ไหม ให้เราให้เลยหมิงไม่คืนหรอกนะ ถึงจะถาม แต่คุณหมิงก็รีบเก็บทันที เขาไม่เคยพกเงินที่มากขนาดนี้มาก่อนด้วยซ้ำ นี่มันเงินก้อนใหญ่ในชีวิตเขาเลยนะ ใช่สิ แต่ว่าพี่อยากรู้ว่าทำยังไงร้านเราถึงจะกลับมาโด่งดังเหมือนเดิม กูถงถงรู้ว่าตัวเองมียาดี แต่จะหาวิธีกระจายข่าวยังไงเท่านั้นเอง มียาหรอกพี่ถงถง แค่รักษาผู้มีอิทธิพล หรือคนตระกูลดังๆหาย เราก็รวยแล้ว นั่นสิเนอะ เจ้าอ้วนนี่ฉลาดจริงเลย แบบนี้ต้องมีรางวัลเสียแล้ว เพราะว่าคนรวยในยุคนี้เสียงดังกว่าคนจนๆนั่นเองบทที่สี่ คนไข้คนแรก กูถงถงกินข้าวผัดไข่โรยด้วยต้นหอม แล้วก็หยอดพริกไทยป่นลงไป จากกลิ่นกระทะทำให้หอมติดปลายจมูก ยิ่งใช้ตะเกียบพุยข้าวกินยิ่งอร่อย มีกับข้าวอื่นๆบนโต๊ะอีก ทำให้เธอรู้สึกดีกับข้าวมื้อแรก ในยุค แปดสิบ นี้จริง แถมยังมีเจ้าเด็กอ้วนคอยเป็นเพื่อนคู่คิด เมื่อเธอกินข้าวคำสุดท้ายเข้าปาก ขณะที่เจ้าหมีอ้วนเหลือบมองก่อนจะเอ่ยขึ้น พี่ถงถงเอาอีกหรือเปล่าถ้าไม่กินหมิงจะเหมาคนเดียวแล้วนะ เธอมองข้าวในชามใหญ่ที่อยู่ข้างๆแล้วก็อมยิ้มพร้อมกับส่ายหน้า กินเถอะเดี๋ยวพี่จะไปหลอมยาในห้องหลอมยานะถ้ามีคนไข้มาหาก็ขอเรียก พี่ถงถงไปเถอะทางนี้หมิงจะจัดการเองเรื่องดูแลบ้านหมิงทำได้พี่ถงถงทำยาที่ดีๆออกมาก็พอเราจะได้รวยกันสักที เสียงเจ้าเด็กอ้วนพูดทำให้เธอนึกพอใจเจ้าเด็กคนนี้สารพัดประโยชน์จริงๆด้วยดีจริงๆดีกว่าน้องชายเฮงซวยคนนั้นเธอเสียอีก ให้ตายสิชักจะหลงเจ้าหมิงเสียแล้วสิ กู้ถงถงยกกระจกที่เคยอยู่ในห้องไปยังห้องหลอมยาจากนั้นก็ปิดประตูโรงกลอนให้เรียบร้อยก่อนจะนำสมุนไพรที่มีฤทธิ์ละลายริ่มเลือดชั้นดีที่เธอคิดสูตรยาเอาไว้จากนั้นก็ทำการหลอมมันออกมา แต่จากอาการที่เรายังมีพวกโรคที่มีพิษสะสมที่ตับอีกด้วยดังนั้นเธอก็ไม่ลืมที่จะเอายาที่เคยหลอมเอาไว้ออกมาด้วยเธอจัดใส่ขวดโหลแก้วเอาไว้เตรียมพร้อมเขียนฉลากกำกับให้รู้ว่ายาอะไรใช้กับโรคอะไรบ้างจากนั้นก็นำเรียงออกมาวางบนโต๊ะขนาดใหญ่ในห้องหลอมยาเราก็ยืนมองว่ายังขาดยาอะไรที่จำเป็นอีกหรือเปล่า คนมักจะเป็นไข้หวัดกันบ่อยต้องมียาแก้หวัดแก้ท้องเสีย เธอไล่ไปทีละอย่างแล้วก็เรียงตัวยาเกือบสามสิบชนิดเอาไว้ในขวดโหล จนเวลาผ่านไปสามชั่วโมงเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ร่างของกู้ถงถงที่เพ่งมองขวดยาอยู่หันไปตามเสียงก็จะเดินไปเปิดประตูเพราะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะเคาะประตูห้องนี้ได้ มากันแล้วหรอถงถงถามด้วยน้ำเสียงใส ประกายในดวงตาเจิดจ้าเพราะความคิดที่อยากได้คนมาทดลองยาของตนเองสักทีที่จริงยานี้ผ่านการทดสอบมาจนหมดแล้วเหลือแค่ใบอนุญาตจากองค์กรเภสัชในโลกของเธอเท่านั้น ยอมเป็นยาที่มีคุณภาพดีและไม่เกิดผลกระทบกับร่างกาย พี่ถงคนไข้มาแล้วครับ อืมดีเอาถ่านมาใส่ขวดยาเหล่านั้นไปวางที่ตู้ยาด้านหลังที่เป็นกระจกให้หน่อยสิเดี๋ยวพี่จะไปตรวจผู้ป่วยซะหน่อย ได้เลยครับหมิงจะไปจัดการให้เดี๋ยวนี้ พอบ้านตัวน้อยที่จัดการงานบ้านแล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดพนักงานร้านยาตัวน้อยเรียบร้อยถงถงเดาว่าต้องเป็นเจ้าของร้านที่ตัดเย็บให้แต่มันดูน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆทั้งยังดูสะอาดสะอ้านราวกับเป็นผู้ช่วยหมอคนหนึ่ง เธอเดินออกมาด้านนอกพร้อมกับมองไปยังคนไข้ที่มีคนพยุงเข้ามา โดยขณะนี้ยังคงยืนอยู่เธอจึงทักทาย สวัสดีค่ะ ร้านยาตระกูลหวัง ยินดีต้อนรับค่ะ นี่เป็นคำทักทายลูกค้าคนแรกของเธอ แม้ว่าเธอจะเรียนจบในสายการแพทย์มา แต่ก็ไม่ได้จบแพทย์โดยตรง แต่อาการภายนอกนั้นบ่งบอกได้ว่าคนไข้เป็นโรคอะไร เพราะนอกจากต้องจำชื่อตัวยาแล้ว ยังต้องจำชื่อโรคอีกด้วย เธอเรียนจนแตกฉาน และยังเข้าไปร่วมงานกับคุณหมอ ที่โรงพยาบาลใหญ่ๆเป็นประจำ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าอาการเหล่านี้เธอจะไม่เคยเห็น ครับ เป็นผู้หญิงหรอครับ ผู้มาใหม่ถึงกับเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่สายตาที่มองเหยียดกับลูกตาที่กรอกไปมาพร้อมกับเสียงถอนหายใจยังเบื่อหน่าย ทำให้เจ้าของร้านอย่างถงถงยกยิ้มมุมปากขึ้นนิดๆ อย่ารู้ทันความคิด เหยียดความสามารถสตรีคนแล้วสินะ คนที่พามาเป็นชายอายุยี่สิบนิดๆมองเธออย่างไม่ไว้ใจ แต่เธอก็เป็นแค่เด็กสาวอายุสิบแปดที่อยู่ร้านขายยาคุณตาและคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆ ตัวยาทั้งร้านเจ้าของร้านจำได้อย่างขึ้นใจ และบวกกับความทรงจำของเธอย่อมไม่ใช่แค่ความรู้ของเด็กสาวอายุสิบแปดนั้นก็ยิ่งประมาทไม่ได้ แต่ชายอายุห้าสิบกว่าปีที่ปากเบี้ยวพูดไม่ได้ถ้ารึงตาใส่ชายผู้นั้นพร้อมกับพยายามยิ้มและโค้งให้เธอ เดาว่าเขาคงจะไปรักษามาหลายที่ลองมาหลายๆทางแต่ไม่ได้ผล จนเธออาจจะเป็นหนทางรอดสุดท้ายก็เป็นได้ ยังไงลองให้ฉันตรวจเบื้องต้นก่อนดีไหมคะ จะขู่เรียกเงินจากพวกเราหรือเปล่า บอกเอาไว้ก่อนเลยนะ หากรักษาเราไม่ดีขึ้น ฉันจะแจ้งความจับฐานหลอกลวง ให้ตายเถอะ เจอเคสแรกก็ยากแล้วสิ แต่ว่าถงถงหรือว่าจะกลัว เธอมองไปยังชายปากดีผู้นี้ แล้วก็ยกยิ้มอวดดีไปหนึ่งกลุ่มก่อนจะท้าทายด้วยความมั่นใจ ถ้าอย่างนั้นเรามาพนันกันไหมล่ะคะ ว่าถ้าหากฉันรักษาคุณพ่อคุณหาย คุณต้องทำตามที่ฉันขอร้องทุกอย่าง รวมทั้งจ่ายค่ารักษาอย่างสมน้ำสมเนื้อ นับว่าเธอแน่มาก อย่าดีแต่พูดก็แล้วกัน หากเธอรักษาคุณพ่อฉันหายแล้วก็ ฉันจะให้เงินเธอหนึ่งร้อยหยวน เพราะกับข้อเรียกร้องอะไรก็ได้ แต่หากไม่ละก็ ฉันจะขึ้นศาลฟ้องเธอ ก็ดี เธอสบตา พร้อมกับตอบอย่างมั่นใจ ชายวัยห้าสิบเห็นดังนั้น ก็ส่งสายตามองเธออย่างมีความหวัง เขาไม่อยากแก่ตาย ด้วยสภาพน่าเกลียดเช่นนี้ ไม่แม้แต่ลูกชายที่รำคาญ ยังมีหลานชายที่รังเกียจกับท่าทางของเขา ทำให้เขาเจ็บปวดใจนัก หากที่นี่คือความหวังสุดท้าย เขาก็จะลองดูสักครั้ง ถ้อยคำของพี่ถงอยู่ในสายตาของเจ้าเด็กน้อยคุณหมิงหมดแล้วเพราะกับรู้สึกขนลุกตอนที่พี่ถงยื่นคำต่อรองกับรายได้มหาศาลที่กว่าจะได้ขนาดนี้ทำงานกันทั้งเดือนก็ยังไม่ได้ด้วยซ้ำคุณหมิงไม่ติดใจเรื่องการรักษาด้วยสูตรยาตระกูลหวังเพราะว่าเป็นยาชั้นดีเขาป่วยแค่วันเดียวก็หายเป็นปลิดทิ้งหรือว่าแท้จริงแล้วพี่ถงมีสูตรยาลับในตำนานที่พลิกชีวิตได้กันนะ แต่นั่นมันก็เรื่องเล่าสืบๆกันมาหรือว่าจะเป็นเรื่องจริง แบบนี้ร้านยาตระกูลหวังก็มีความหวังแล้วจริงๆละสิหมิงก็จะเป็นผู้ช่วยร้านยาที่อายุน้อยหล่อเหลาที่สุดละสินะต้องเป็นอย่างนั้นแหละหมิงเชื่อ เจ้าเด็กน้อยพริมตาหลับพยักหน้าให้ตัวเองหงึกงักโดยไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรถงถงให้คนไข้นอนบนเตียงตรวจจันก็เปิดเปลือกตามองดูพบว่าตาเหลืองลิ้นเป็นฝ้าขาวเมื่อให้คนไข้ขยับแขนก็ขยับได้ดังนั้นไม่ใช่หลอดเลือดในสมองตีบที่ยุคนี้ยังไม่มียารักษาแน่นอนแต่เกิดจากตับร้อนชื้นจนสะสมพิษมากเกินไป แล้วทำให้เลือดข้นแล้วก็ไหลเวียนไม่ดีกระทบกับประสาทส่วนที่เคลื่อนไหว ดังนั้นหากฝังเข็มช่วยในจุดหยางหมิงไทหยางและเส้าหยางกับกินยาขับพิษเจ็ดวันรับรองว่าจะกลับมาเป็นปกติเธอเคยเรียนฝังเข็มมาบ้างตอนเรียนวิชาแพทย์แผนจีนดังนั้นเธอจึงทำเป็น โรคของคุณไม่ได้ร้ายแรงมากนักเพียงแต่การรักษาต้องฝังเข็มและกินยาติดต่อกันเจ็ดวันก็หายดีคุณอยากลองไหมคะถงถงเลือกที่จะถามคนไข้แทนที่จะถามลูกชายที่เลือกจะดูถูกสตรีชายผู้นั้นพยักหน้าทันทีเขาอยากรักษาเขาอยากหายและเขาก็อยากเป็นคนที่มีประโยชน์ ถ้าอย่างนั้นช่วยลงชื่อรับการรักษาตรงนี้ด้วยนะคะ แน่นอนว่าเธอต้องรอบคอบเธอเขียนรายละเอียดการรักษาโรคทางวิธีการรักษาเอาไว้แล้วให้คนไข้ประทับลายนิ้วมือโดยมีลูกชายแทบจะไม่สนใจด้วยซ้ำหากเป็นเธอแล้วก็คนแรกที่จะกระเด็นออกจากบ้านหลังจากที่หายดีแล้วต้องเป็นไอ้ลูกชายตัวดีคนนี้ถงถงเดินออกมาแล้วก็เจอเสี่ยวหมิงกำลังยกน้ำมาให้ญาติของชายผู้นั้นดื่มแล้วก็จึงเรียกให้เป็นเป็นผู้ช่วย มาช่วยพี่สาวในห้องหน่อย ครับพี่ถง เสี่ยวหมิงวิ่งเอาถาดไปเก็บแล้วก็ล้างมือทันทีจากนั้นเขาไปช่วยพี่ถงโดยเร็วเมื่อเสี่ยวหมิงเห็นพี่ถงถงจับเข็มเงินเป็นครั้งแรกเขาก็ตาลุกวาวเพราะไม่เคยรู้ว่าพี่ถงฝังเข็มได้ ส่งเข็มให้พี่ก็พอ เสียงนั้นเรียบแล้วก็หนักแน่นอย่างมีสมาธิแน่วแน่ทำให้เซียวหมิงแทบไม่กล้าหายใจด้วยซ้ำภายในห้องมืดลงเล็กน้อยแสงจากหน้าต่างบานเล็กก็ส่องลงบนเข็มเงินสะท้อนแวววาวเสียงลมหายใจคนทั้งคู่เงียบกริบส่วนเซียวหมิงจับเข็มเงินอย่างระมัดระวังแล้วก็ส่งให้พี่สาวจากนั้นเข็มถูกปักไปโดนจุดที่ต้องการฝังอย่างแม่นยำจนครบทุกจุดรอเวลาชั่วครู่ก่อนที่จะถอดออกมาพร้อมกับชายวัยห้าสิบที่มีนามว่าลุงฟ้านฉายที่ตอนแรกพูดไม่ได้เริ่มพูดรู้เรื่องขึ้นมาอีกนิดแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนเสียทีเดียว นี่นี่ฉันฉันดีขึ้นฉันดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ เสียงนั้นทำให้ลูกชายที่นั่งอยู่ข้างนอกด้วยท่าทางเบื่อๆวิ่งเข้าไปในห้องรักษาที่มีม่านสีฟ้ากั้นเอาไว้แล้วก็มองดูพ่อที่ปากเบี้ยวน้อยลงกว่าเมื่อครู่ถึงกับตะลึง นี่นี่มันอะไรกัน